สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมาหาของกินอร่อยฝั่งธนกันบ้างนะครับ ผมมาที่ซอยโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งนะครับเพื่อนๆซอยนี้นะครับก็จะเป็นซอยที่ตัดจาก ถนนอิสรภาพนะครับทะลุออกไป เส้นอุทยานกรมอู่ทหารเรือนะครับเพื่อนๆสำหรับซอยนี้นะครับเพื่อนๆของกินอร่อยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวแคะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ข้าวหมกไก่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับเพื่อนๆกระเพาะปลา ทั้งอาหารตามสั่งข้าวมันไก่ คั่วไก่โอ้โหของอร่อยเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะธนบุรีเนี่ยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะนะครับโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ ร้านนี้นะครับขายมายาวนานนะครับไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแน่นอนนะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับคือเป็น ลูกชิ้นแคะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ มีทั้งแบบเต้าหู้ทอดนะครับแล้วก็เต้าหู้สดนะครับเพื่อนๆเต้าหู้สดก็จะมีความหอมนุ่มนะครับส่วนเต้าหู้ทอดนะครับรสชาติจะแบบฟูๆอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ทำสดๆใหม่ๆนะครับวันต่อวันนะครับเพื่อนๆสำหรับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะร้านนี้นะครับ เครื่องก็มีเป็นตัวเต้าหู้นะครับเต้าหู้แคะนะครับทั้งแบบลวก แล้วก็แบบทอดนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีลูกชิ้นแคะนะครับ แล้วก็ตัวเส้นปลาฮือกล้วยนะครับอร่อยทุกอย่างนะครับร้านนี้ทำเองนะครับวัตถุดิบสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับที่เด็ดของร้านนี้นะครับเพื่อนๆ คือเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ตัวน้ำซุปนะครับแล้วก็ตัวลูกชิ้นแคะ ทุกอย่างเขาทำสดๆใหม่ๆนะครับมาดูที่ตัวเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆน้ำส้มสายชูนะครับเป็นพริกปั่นเน้นๆแบบนี้เลยพริก เยอะๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวพริก ป่นนะครับเพื่อนๆเป็นพริกขั่วป่นนะครับหอมๆเลย รสชาติเด็ดๆเลยนะครับเพื่อนๆคำเตือนนะครับคือพริกป่นของทางร้านนะครับเผ็ดมากๆแล้วก็โรยพริกน้ำส้มเนี่ยเผ็ดมากๆเช่นกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวน้ำชานะครับ น้ำชานะครับเติมได้ไม่อั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวน้ำแข็งเนี่ยแก้วละสองบาทเท่านั้นเอง น้ำชาเข้มหอม กินคู่กับอาหาร มันได้อรรถรสในการทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับก็เป็นเจ้าแรกเลยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคระเจ้าแรก หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่เปิดอยู่ข้างซอยโรงพยาบาลธนบุรีนี้นะครับ ชามแรกนะครับผมสั่งมาเป็นเส้นหมี่เย็นตาโฟนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเย็นตาโฟนะครับจะบวกอีกสิบบาทนะครับเป็นเจ็ดสิบบาทราคาก๋วยเตี๋ยวนะครับชามหนึ่งนะครับหกสิบบาทเท่ากันหมดนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเย็นตาโฟก็เพิ่มอีกสิบบาทเท่านั้นเอง ตัวเครื่องเย็นตาโฟนะครับก็จะเพิ่มมาเป็นตัวเลือดหมูนะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูขาวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว ผักบุ้ง และที่สำคัญเลยนะครับปลาหมึกกรอบนะครับและซอสเย็นตาโฟที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ น้ำซอสเย็นตาโฟนะครับมีกลิ่นหอม รสชาตินะครับก็จะออก หวานมันเค็มครบรสเลยนะครับเพื่อนๆเส้นหมี่คือดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่สุกจนเกินไปนะครับสุกกำลังดีนะครับ เส้นเหนียวนุ่มนะคะและเส้นหมี่เนี่ยสำคัญเลยนะครับคือเส้นหมี่เนี่ยมันจะมีความหอมในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเส้นหมี่ เมื่อเจอกับน้ำซุปแบบนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าน้ำซุปดีนะครับเพื่อนๆจะปรุงแบบไหนนะครับเครื่องจะเป็นยังไงนะครับมันก็อร่อยนะครับเพื่อนๆถ้าน้ำซุปเขาถึงนะครับร้านนี้บอกเลยนะครับทีเด็ดเลยนะครับคือน้ำซุป ทั้งร้อน เด็ด เผ็ดร้อนสดโล่งคอจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับน้ำซุปร้านนี้ สะใจมากๆร้อนตลอดเวลาร้อนจนหยดสุดท้ายนะครับ เจอน้ำซุปแบบนี้เนี่ย ไม่ผิดหวังเลยนะครับเพื่อนๆ ทางร้านนะครับก็น้ำซุปนะครับเขาจะเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับมีความหอมกลิ่นพริกไทยและก็ตัวซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่สะใจนะครับมันต้องเผ็ดร้อนกว่านี้อีก ใส่พริกไทยลงไปแล้วพริกไทยของร้านนี้นะครับเพื่อนๆใช้ของดีซะด้วยใส่ลงไปเนี่ยกลิ่นนี้มาเลยนะครับเพื่อนๆแต่ผมเนี่ยชอบจริงๆนะครับพริกไทยมันทำให้มีอรรถรสในการทานทานแล้วมันสดชื่น ชุ่มคอนะครับเวลาซดนะครับพริกไทยเผ็ดร้อนหอมๆเนี่ยพริกไทยคือมันกลิ่นมันหอมนะครับที่ผมชอบเนี่ยมันหอมและรสรสชาติของเขาคือมันเผ็ดร้อนซดแล้วมันชุ่มคอนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเน้นๆเลยนะครับพริกไทยใช้ของดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทั้งพริกน้ำส้มนะครับ ทั้งพริกป่น ทำสดๆใหม่ๆ คือร้านนี้นะครับ เขาใส่ใจในขั้นตอน ในการทำทุกๆอย่างทั้งวัตถุดิบทั้งน้ำซุป ทั้งเครื่องเทศ ทั้งเครื่องปรุง แล้วก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆ ทำให้ร้านนี้นะครับ ขายดีนะครับ และก็อยู่มายาวนานหลายสิบปีแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ร้านนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆ ตอนเที่ยงนะครับ ถ้าต้องการมาทานนะครับ แนะนำเลยนะครับ ร้านเขาเป็นห้องแถวห้องเดียวนะครับ ตอนเที่ยงมาทานเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับ ถึงกับต้องต่อคิวรอกันเลยนะครับเพื่อนๆ ด้วยความอร่อยของตัวลูกชิ้นแคระเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ตัวน้ำซุปนะครับ เด็ดมากๆ ทั้งร้อน ทั้งละมุน หอม สดโล่งๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นหมู คือกล้วย อร่อยทุกอย่างนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ชามแรกเนี่ยผมอยากจะทานตัวเย็นตาโฟนะครับ ก็เปิดตัวเย็นตาโฟมาก่อน ทานกับเส้นหมี่ เส้นหมี่ก็อร่อยซูดมันๆเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ไม่น้อยนะครับสำหรับจานนี้นะครับ หกเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆนะครับ แค่เต้าหู้นะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ คุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆ เต้าหู้แจ้งเขาได้นะครับ เพื่อนๆจะชอบแบบลวกอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้ทอดนะครับ เขาจะมีอยู่สองสูตรนะครับ หนึ่งชาม จะใส่ให้อย่างละหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวลูกชิ้นหมูนะครับ รสชาติดีเลยทีเดียวเชียว กลิ่นหอมของตัวน้ำส้มปั่นของทางร้านนะครับ แล้วก็ตัว ซอสเย็นตาโฟมันนัวๆนะครับ ซอสเย็นตาโฟนะครับ จะมีความหวานนิดๆนะครับเพื่อนๆ รสชาติก็นัวๆนะครับ ละมุนลิ้นมากๆ เย็นตาโฟก็ต้องมีตัวผักบุ้งกรอบนะครับ ผักบุ้งกรอบๆแบบนี้เลย เนี่ยครับ ทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับ เอกลักษณ์ของทางร้านไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะทางร้านทำเองสดๆใหม่ๆทุกวัน สำหรับตัวเต้าหู้แคะ มีทั้งแบบทอดและแบบลวกนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึก กรอบมากๆ ทานกับน้ำซุปอย่างเด็ดเลยนะครับ กินไปเหงื่อแตกไปนะครับ รสชาติของน้ำซุปทั้งเผ็ดทั้งร้อน ละมุนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เสียดายนะครับ ถ้าเขามีถ้วยปรุงนะครับ ผมแยกปรุงแน่นอนนะครับ สำหรับน้ำซุปร้านนี้นะครับ ซดร้อนๆโล่งๆคอเลยนะครับเพื่อนๆ ยิ่งไม่ปรุงก็ยิ่งอร่อยนะครับ แต่มัน มันก็ต้องเพิ่มด้วยความเผ็ดความแซ่บ มันถึงจะสะใจนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้ามีถ้วยให้ปรุงนะครับ ผมจะแยกปรุงนะครับ เพราะผมชอบจริงๆอ่ะ ผมชอบทานน้ำซุปที่เป็น รสชาติเดิมๆของทางร้านมากกว่านะครับ และเราก็เอามาจิ้มนะครับ อยากจะทานเผ็ดทานเปรี้ยวอะไรเราก็เอามาจิ้มกับถ้วยน้ำจิ้มของเรานะครับเพื่อนๆ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเย็นตาโฟไปหนึ่งจานก่อน ต่อกันด้วยนะครับ ตัวบะหมี่แห้งนะครับเพื่อนๆ บะหมี่แห้งก็มาเหมือนกันนะครับ เครื่องก็ประกอบด้วยเต้าหู้ทอดกับเต้าหู้ลวกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว ลูกชิ้นแคะลูกชิ้นหมูคือกล้วยนะครับ ลูกชิ้นปลา ก็เครื่องประกอบด้วยตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆราคาหกสิบบาทนะครับสำหรับชามนี้ เส้นบะหมี่สวยๆเลยนะครับ ร้านนี้เป็นถ้าสั่งแห้งนะครับ เป็นสูตรการราดด้วยตัวซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำจะเป็นซีอิ๊วหวานนะครับ ทั้งหอมทั้งนัวนะครับเพื่อนๆ ชามนี้ลองมาทานรสชาติก๋วยเตี๋ยวเน้นๆของทางร้านบ้างนะครับ ได้กลิ่นเนี่ยเส้นบะหมี่เนี่ยเวลาผมทานส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยปรุงนะครับ ผมชอบทานรสชาติของบะหมี่นะครับ เนี่ยมีแค่ตัวซีอิ๊วดำอย่างเดียวเนี่ยกลิ่นบะหมี่เนี่ยหอมขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ กลิ่นบะหมี่เนี่ยมันจะหอมกลิ่น เป็นแบบอะไรกลิ่นแป้งสาลีใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวไข่เนี่ยกลิ่นมันหอมฟุ้งขึ้นมาเลย แค่ได้ ตอนคลุกเนี่ยตอน คนเส้นบะหมี่ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็หอมมาได้อรรถรสหนึ่งแล้ว ได้อารมณ์หนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ครบรสจริงๆ ทั้งกลิ่น ทั้งรูป ทั้งรสชาติ อร่อยครบรสเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเส้นบะหมี่ร้านนี้นะครับ เป็นแบบสลิมนะครับ เส้นเล็กเรียว ร้านนี้ลวกได้สุกกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆไม่เละจนเกินไปนะครับ เส้นบะหมี่นะครับ ถ้าลวกเละนะครับ เสียเลย อันนี้ลวกได้สุกกำลังดีเลยนะครับ เห็นเส้นใสๆมันๆแบบนี้ ยิ้มเลยนะครับเพื่อนๆ อร่อยแน่นอน ซูดมันๆซูดเพลินๆเลยนะครับเพื่อนๆ น้อยไปหน่อยไม่สะใจนะครับ แต่ว่าอร่อย ถือว่าอร่อยคุณภาพดีเส้นบะหมี่ดีครับ ทีเด็ดนะครับ มันอยู่ที่ตัวนี้แหละครับเพื่อนๆ จิ้มแค่ซีอิ๊วดำเข้าไปเนี่ย เต้าหู้มันนุ่มๆนะครับมีความหอมของตัว ถั่วเหลือง หอมตัวเต้าหู้นะครับแล้วก็ตัว ไส้เขาเนี่ยปรุงได้กำลังดีเลยนะครับ มีความหอมนุ่ม รสชาติดีนะครับครบรสเลยครับเพื่อนๆ ส่วนตัวเต้าหู้นะครับจะสั่งแยกเต้าหู้เปล่าก็ได้นะครับผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่น่าจะชิ้นประมาณสิบห้าบาทนะครับสมัยก่อนชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้วัตถุดิบราคามันแพงขึ้นมาโอ้โหมัน แพงขึ้นมามากๆเลยนะครับเพื่อนๆราคามันก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ก็ทานไปคุยไปรสชาติดีมากๆเลยนะครับเพลินจริงๆนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ทีเด็ดของร้านนี้นะครับคือน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยรสชาติดีมากๆหอมอร่อย แล้วก็ตัวเต้าหู้เนี่ยผมชอบเป็นแบบทอดมากกว่านะครับ เวลาเอาไปทอดแล้วเนื้อเต้าหู้นะครับมันจะฟูๆขึ้นมานะครับแล้วเวลาเรากัดไปเนี่ยมันฉ่ำๆคือเขาทอดนะครับแล้วเขาเอาไปแช่ในน้ำซุป น้ำซุปมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อเต้าหู้นะครับมันกัดแล้วมันฉ่ำๆมันฟูๆและตัวไส้เขาอร่อยมากๆน้ำซุปเด็ดๆแบบนี้นะครับร้านนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยวแคะซอยโรงพยาบาลธนบุรีตั้งอยู่ หน้าปากซอยเลยนะครับเพื่อนๆหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองชาม ทั้งเย็นตาโฟ และก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ ร้านนี้มีคนเข้ามาตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อนๆไม่หยุดเลยนะครับ โต๊ะมีประมาณหกโต๊ะเท่านั้นเอง มาตอนเที่ยงก็ต้องยืนรอต่อคิวกันนะครับเพื่อนๆ นะครับดูตัว ลูกชิ้นแคะของทางเต้าหู้แคะนะครับของทางร้าน เด็ด เส้นเกี๊ยมอีก็มีนะครับ ร้านนี้เส้นใหญ่เส้นเกี๊ยมอีเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆนี่ครับทางเครื่องเขาจะแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับให้น้ำซุปมันซึมเข้าไปมันฉ่ำๆมันอร่อยมากๆลวกกันไม่หยุดทำกันไม่หยุดเลยนะครับมีหละมี คนลวกพนักงานเปลี่ยนหลายคนนะครับเพราะว่า ร้านนี้คนเข้ามาเยอะมากๆนะครับก็จะมีคนมาเปลี่ยนทำนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับสำหรับร้านนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะซอยโรงพยาบาลธนบุรี และไว้ผมจะพามาทานร้านข้างๆร้านอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ